สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุขาผม วันนี้ผมจัดรถดีๆ ราคาถูกๆ ประหยัดอึดถึกทนมาให้อีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้นะครับ แบรนด์จาก TOYOTA คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสอง ราคาเบาๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีรถยนต์ใช้งาน ใครยังไม่มีรถกลับบ้านปีใหม่ ผมจัดให้เลยนะครับ ในราคาเบาๆนะครับรถนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆสองมือในเล่มนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายแต่อย่างใด ย้ำว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมเกียร์ออโต้น้ำมันล้วน ภายในเป็นเบาะหนังเจ้าของเดิมเพิ่งทำหนังมาใหม่ทั้งคันนะครับ พร้อมติดฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับ ราคาเบาๆนะครับผมจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี เลยนะครับผมขายให้ไปเลยนะครับ ถูกๆนะครับ ฟังราคาไม่ผิดนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ขายให้ถูกๆมากๆนะครับ ปกติออติสผมจะตั้งเป็นแสนนะครับ แต่คันนี้ขายให้ในราคาถูกๆ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ช่วงนี้รถเราเยอะนะครับ ล้นล้นร้านเราเคลียร์แลนนะครับโละสต็อกให้ลูกค้าเลยนะครับ รถโดยรวมขับขี่ใช้งานได้ดี ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม สีสันนะครับ ยังสวยงามไม่น่าเกลียด มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งาน ไม่ซีเรียส คุณได้รถดีๆ รถยนต์ดีๆ สภาพดีๆ ไปใช้งานกันแน่นอน รับรอง happy แน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ ราคาถูกๆนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ กับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เจ้าของเดิมเพิ่งทำหนังมานะครับ ทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ สภาพหนังไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีฉีกเลยนะครับ และภายในก็ตกแต่งลายไม้มาด้วยนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าแอร์แบ็กที่พวงมาลัย และอีกหนึ่งออปชันที่เจ้าของเดิมใส่มาให้ จอสองดินนะครับ ฟังเพลงได้ดูฟังวิทยุได้ดูการ์ตูนได้ลิงก์บลูทูธได้ และที่สำคัญมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะสติ๊กเกอร์ที่ติดฟิล์มยังอยู่เลยนะครับผม เจ้าของเก่าเพิ่งติดฟิล์มมา ใสๆทั้งคันนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ลงตัวสวยงามนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ด้านท้ายก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะหนังก็อยู่ในสภาพดีนะครับผม เรียกได้ว่าสภาพที่ตึงเปี้ยเลยนะครับทำใหม่มาไม่นาน เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ แทบจะไม่ต้องเก็บกู้ซ่อมหรือแต่อย่างใดเลยนะครับผม สีสันมีเพียงริ้วรอยนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสีสันมากมายนะครับ ได้รถดีๆไปใช้งานกันแน่นอนนะครับผม กุญแจมีมาให้สองดอกนะครับผม นี่นะฮะ กุญแจมีมาให้สองดอกพร้อมรีโมทเดิมจากโรงงานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ กว้างขวางใส่ของได้เยอะ รถบอดี้สวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใด สามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม นี่นะฮะ ซอกเชือกเดิมจากโรงงาน สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน มิกอาร์ตเดิมจากโรงงานอยู่ครบ ฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับผม เป็นฝาเดิมจาก TOYOTA นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลุมอะไหล่กันบ้างนะครับ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับ นี่นะครับ ซอกเชือกเดิมจากโรงงานนะครับยางอะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบเลยนะฮะ เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี เลยนะครับ จัดมาให้ถูกๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม สตาร์ทที่เดียวติดขายให้ในราคาถูกๆคือไม่ได้เอากำไรเยอะนะครับโละได้โละไปเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาวันนี้ก็คือขายให้เลยนะครับผมลูกค้าให้ช่วยซื้อเราก็ช่วยซื้อนะครับเป็น เอฟ ซี เราให้ช่วยซื้อเราก็ซื้อมาให้ซื้อเสร็จเราก็ให้ช่างเช็คทุกอย่างแล้วก็นำมาเสนอให้กับพี่ๆน้องชาว เอฟ ซี ของ IZE USED CAR ได้รถดีๆไปใช้งานกันนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างห้องเครื่องนะครับสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะคะนี่นะฮะ ไม่ไอไม่ควันนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องใสๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ เพจเดิมมกเดิมอยู่ครบเบ้าโช้ค ไม่มีทุบไม่มีแต่งไม่มีอะไรเลยซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างนะครับผม ทั้งสองข้างนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะฮะนี่นะฮะ เอกสารพร้อมโอนทุกอย่างนะครับเลขโค้งเลขเครื่องตรงหมดนะครับภาษียาวยันมิถุนาหกเจ็ดเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำวิทยุ แบบอ่าสองดินนะครับมีจอนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ต่อบลูทูธได้นะครับ ลิงก์อ่ากับ iPhone ได้นะครับผม ถอยหลังมีกล้องถอยด้วยนะครับนี่นะฮะ ถือว่าโอเคนะครับราคาเบาๆจัดให้เลยนะครับไม่เคยขายออติสราคานี้นะครับ แต่คันนี้ขายให้ในราคานี้เลยนะครับราคาถูกๆเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสอง นะครับเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับขับขี่ดีนะครับผมเนี่ยนะฮะใครที่หารถขับขี่กลับบ้านปีใหม่ขับขี่เที่ยวปีใหม่ขับขี่ใช้งานนะครับพาคนเฒ่าคนแก่หาหมอขับส่งนักเรียนขับขี่ไปจ่ายตลาดนะครับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมโบนงโบนัสออกนะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเนี่ยนะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ก่อนส่งทุกครั้งต้องมีมัดจำนะครับถ้าไม่อยากมัดจำเรียนเชิญทดลองขับหน้าร้านได้เลยไม่ว่ากันนะครับอยากจะขับกี่โลก็ขับไปเถอะครับผมไม่เคยว่านะครับยินดีให้มา test นะครับผมนี่นะฮะอยากได้จัดไปนะครับในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อรองได้แค่นิดหน่อยนะครับถ้าต่อรองเยอะนะครับรบกวนที่ดูคันอื่นเลยนะครับผมขายเอากำไรไม่มากนะครับแค่ค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี นะครับผมขับดีจริงๆนะครับผมขับไกลได้เลยนะครับร้อยโลสองร้อยโลห้าร้อยโลเจ็ดร้อยโลขับได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะการันตีนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ